คู่นี้ครับ ไทเกอร์เอ็กบ้านบางขาวพบกับสุรศักดิ์เอฟซีจากปราจีนบุรี แหมไลฟ์สดเราดีเกือบทุกคู่เลยครับน้าจุ๋ยมีคู่เดียวที่เราไม่ไลฟ์เนี่ยวันนี้ เดี๋ยวผมจะแชร์ลงในเพจ Soccer Hill นะครับ แล้วหลังจากจบคู่นี้เราจะแข่งขันกันในรอบ 6 ทีมสุดท้ายทันทีครับ คู่แรกจะเป็นกระทุ่งลายคาร์มีพบกับสาริกาเอฟซี สาริกาเจอของแข็งแล้ววันนี้ สนามนี้ไม่มีเจ้าภาพครับ สนามนี้ไม่มีเจ้าถิ่นครับ มีผมเป็นเจ้าถิ่นคนเดียว เพราะฉะนั้นนะครับผู้ตัดสินนี่ไม่มีเอียงข้างใดข้างหนึ่งแน่นอนครับ สำหรับการแต่งกายของนักกีฬาในรอบ 6 ทีมสุดท้ายนะครับ สนับแข้ง ถุงเท้า ชุดแต่งกาย เครื่องแต่งกายอะไรที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับพวกต้มหูต่างหูริบแบนนาฬิกาข้อมือถอดออกให้หมดนะครับ ต่างหูต้มหูถ้าถอดไม่ได้ให้เอา ตะแตบแปะ นะครับแหวนใครถอดไม่ได้ให้เอาผ้าล็อกแปะ เรียบร้อยครับ ไทเกอร์เอ็กซ์บ้านกลางเขาขึ้นนำ1-0ครับ จากการทำประตูของลูกชายเต๋อ จำชื่อไม่ได้จำแต่ชื่อพ่อไม่ได้ ฮะ ชื่อนะ ตัดเหรอไม่ใช่ ฮะ ตัด รู้จักกับพ่อมัน พ่อชื่อเต๋อเล่นบอลมาด้วยกัน หมายเลข9นี่ก็เล่นประชาชนนี่ทีมเดียวกับผมนะหมายเลข9เนี่ย ลูกชายเติบ <laughs> อายุปีนี้16ย่าง17แต่หัวเข่ากำลังจะผ่าแล้วครับ โอ้โหเด็กรุ่นใหม่ครับ พ่อก็เข่าเสีย ถึงเวลาแรกก็1-0ครับ เรียบร้อยครับได้เปรียบครับก็ชนกันเอง2-0ครับ ฝนตกแรงเรื่อยๆ ก็ถ้าฝนตกลงแรงนะครับแล้วก็ถ้าสนามนะครับน้ำท่วมขึ้นมานะครับ เราจะยกขึ้นไปด้านบนทันทีนะครับ บอลอยู่ที่ผู้เล่นของสุรศักดิ์เอฟซี ยิงลูกนี้ครับไล่ตามขึ้นมาเป็น1-2ครับ
ไม่ต้อง เปลี่ยนแบบฟุตซอลไม่ต้องบอกอ่ะ แต่เดินออกให้ถูกต้องอ่ะ
เวลาการแข่งขันในครึ่งแรก1 นาทีครับ
ฝนตกมาแล้วนะครับอีกรอบแล้วนะครับวันนี้ หลายรอบนะครับ
ดูพี่โอ๊ตกูเล่น ดอกยางลื่นเหรอ
นะครับไลฟ์อยู่ครับ
พักสักครู่นะครับ
ตัวท้ายเขาอ่ะตัวท้ายเขาใช้สมองเลย
ก็ยังเหลือนะครับการแข่งขันนะครับอีก6 คู่6 คู่ นะครับสนามนี่ยังไงไม่เละแน่นอนนะครับแต่ผมห่วงอย่างเดียวครับคือ1นะครับน้ำขังนะครับทำการแข่งขันไม่ได้ นะครับถ้าตกแรงนะครับ
เฮ้ยมาลงมาเลย เฮ้ยผมอยากรวมอ่ะไอ้วินมาดิ อะไรเจออะไรกันนะป๋าใครเจอลูกหวายล่ะดู มามามา พูดอะไร มากันเขาลูก หนึ่งสองสาม
นะครับมาติดตามการแข่งขันในช่วงหลังกันต่อครับ10 นาทีสุดท้ายครับ
กูไอ้กูพอแล้วเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยเอาทีมอื่นไปเตะเถอะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อย่าโยกเสาพลิกพิงเฉยๆอย่าแบบ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานผู้ตัดสินด้วยนะครับอาจารย์แดงนะเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ
action นะตัน มันสั่น
ผมไม่คิดว่า พี่ชายคนนี้จะมาสนามแห่งนี้ครับ
มาแก้งานให้ใจ
ปกตินี่ก็ไปเงินแสนครับ
มาแก้งานให้ใจ
เดี๋ยวรอบหน้าครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยววางแผนกันเนิ่นๆครับเดี๋ยวเราเอาเพื่อนศิลป์เน็ตไอดอลมานะครับ
โอ๊ต โดนหลังนะ
อันนี้อยู่ในทีมงานของพี่แดงของเราเนี่ยครับ ถ้าใครติดตามนะครับเฟซบุ๊กของหญิงเต๋อนะหญิงเต๋อ ก็อยู่ทีมงานของผู้ตัดสินของอาจารย์แดงนี่นะครับ เฟซบุ๊กของน้องก็ชื่อหญิงเต๋อครับ เปิดวาร์ปกันไปเลย
เอาเลยเอาเลย ตามแล้วไปแล้ว
สำหรับพื้นสนามนะครับเพราะว่าฝนตกลงมานะมีน้ำนะครับเกาะที่ใบหญ้าครับ จังหวะการสไลด์หรือจังหวะการเข้าบอลนะครับก็ 50-50 ก็ระวังตัวเองนะครับแล้วก็ save เพื่อนร่วมอาชีพด้วย ฟาวครับกระแทกจากด้านหลัง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้าจุ๋ยโฟโต้ด้วยนะครับ ที่มานั่งไลฟ์สดแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆการแข่งขันครับ พรุ่งนี้ก็เป็นการแข่งขันในรุ่น U19 ปีนะครับพรุ่งนี้เริ่มคู่แรก 8 โมงเช้า รัชชานนท์จากจังหวัดนครราชสีมาอำเภอปากช่องครับ พบกับสอสันติสุขเพื่อนร่วมโลกครับจากนครนายก
ไปแล้วไปแล้ว เอาพี่โอ๊ตเอา มอไซค์กูมอไซค์กู สายแล้ว
ลง
เฮ้ย
แม่หลุดออกไปครับ
เฮ้ยจะดึงทำไมอ่ะ
ยิงแบบ 300 หน่อยยิงแบบ300หน่อย
อาจจะเป็นลูกเตะมุมของ
ตีไม่ลื่นเขา
ไทเกอร์เอ็กบ้านกลางเขาครับ โดยเจ้าตัด
เฮ้ย
จำได้ไงวะ
เอาทุกโยนเอาทุกท่าเลยเฮียกูบินอ่ะบินอ่ะ
จำได้ไงเนี่ย มงแบบ300
เฮ้ยบอลบอลหลังเฮ้ย
พ่อรักหนู 3,000เลยนะ จ้าง300เล่น3,000อ่ะ
skill ใหม่ก็มา
อย่าหวดบอลอย่าหวด สวยเวม
โหแล้ว คนสไตล์เดียวกันเลย หัวร้อนกัน วันนั้นที่เขาไปเตะที่มัสยิดอ่ะ เขาแจกควยอ่ะ
หลังจากจบคู่นี้นะครับ ทีมที่แพ้ในรอบ10ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมารอจับฉลากนะครับ การ์ดนางฟ้า ตั๋วใบสุดท้าย จะเป็นของใคร การ์ดนางฟ้าใบที่หนึ่งกำลังจะออก
แล้วใคร
ก็42
ผู้จับได้การ์ด
จับได้ต้องไปเจอ
จะผ่านเข้าสู่รอบ 6ทีมสุดท้ายทันที
เนี่ยทีมที่ชนะ
ว่าจำให้เจอกูเลย
ไม่เอาเบื่อแล้ว โดนเอา พี่เก่งพี่ แข็งโป๊กแข็งโป๊ก
มันใหญ่กว่า
เฮ้ยกี่หลุมเนี่ย 300% กู
เอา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 
ทำไมหลัง
พี่แกแม่งเหมือนแบบเหมือนเชิงอะ ใส่แรง ถ่ายเรื่อยไอ้เหี้ย เด้งเข้า
หาเลยทีนี้ ไฮไลท์นะจุ๋ย
วินระวังหลังเพื่อน
เราทำอะไรก็ได้ตอนนี้
ยิงแบบ300แก เฮ้ย บอลไหวป่ะน่ะ เฮ้ยพี่ มิกเปลี่ยน บอล
บอลเขาชิงแล้วบอล เป็นไรวะ
บอลมาบอล
ลงเลยลงเลยลง
เจอน้ำ เป็นไรไหมบอล เป็นไร มันเหยียบเหรอ เป็นหัวเข่า เคยโดนแล้วไอ้เหี้ยอย่างนั้นอะเข้าใจมันจี๊ดใช่ไหม
โดนอีกแล้วโดนเอาพี่
เอ้ย อ๋อประมาณเนี้ยนะ หัวเข่าแหลม
กระตุก มันกระตุกเลยเหรอ
มันน่าจะ
หลังวิ่งนะหลังวิ่งนะ
ตัวหายเลย
มิกเดินมิกเดิน
ทำไม
สาม
มึนเลยนะมึน มึนเลยนะ
สเปรย์สเปรย์
เอา ยิง
ยืดเลยพี่
โอ้ยกูเล่นไม่มี
พี่บอมกองแง
แสงเช้าแล้วไม่รู้หรอก
เอา เออสวย ลงลงลง
สกอร์คู่นี้ก็ยังอยู่ที่2-1นะครับ เป็นไทเกอร์เอ็กซ์บ้านกลางเขานะครับ นำสุรศักดิ์ FC ครับ
โอ้ลองยิงไกลดิ ซ้าย
แป๊ะเลยอะไรอ่ะ ไข่ตีกันเหรอ
สำหรับผู้ชนะคู่นี้นะครับจะไปพบกับทีมที่จับฉลากได้การ์ดนางฟ้านะครับ
หัวเข่าแหลมเปี้ยว
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวผม ซื้อเนี่ย
สำหรับหลังจากจบคู่นี้นะครับคู่แรกนะครับ
ก่อนยกสเปรย์
เตรียมแต่งตัวรอเลยนะครับกระทุ่มลายอะคาเดมี่ พบกับสาลิกา FC
วันนี้เอาไว้เอ้า ไป
มิกกล้าจบเลยมิก
ดีเซลกูแม่งแรงไหว แม่งนิ่มเท่าไหร่วะ
หลายอ่ะหลายอ่ะ
ทิ้งให้บูมคนเดียวก็ได้แล้วน่ะบูม300%
มีครับ300
ไม่ใช่โดนสวนนะไอ้สัส ขำกากนะ
โดน
คุยโดนสวนโป้งเข้ามันเป็นประตู
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยเบอร์6เขาอะไอ้เหี้ยตัวท้าย
เฮ้ยมึงดูไอ้บูมนี่300% มันสมองเลยนะ
เนี่ยมึงดูกู14 ปี
พี่บอมครับพี่บอมพี่บอมบอมหลังประตูหนึ่งลูกครับ
ไอ้มันเกิด50นั่นน่ะ
เฮ้ย ปาดน้ำมัน
เดินตรงมาตรงต้นกล้วยครับ
เฮ้ยบิ๊กเฮ้ย
ฝากนิดหนึ่งครับขอบคุณมากครับพี่บอม
ดูดิบวมเลย
พี่จะเล่นได้ต่อไหม
มิกออกมิกออก
ง่ายๆไป
เอาไม่เอาไม่เอาไม่ มิกเคลียร์ไปเลยน้อง
ตกใจเลย
อย่าออกอย่าออกไม่ออกเว้ย
บังคับด้วยอ่ะ
ไม่ออกเว้ย
รอบ6ทีมสุดท้ายคู่แรกนะครับก็
หายแล้ว
แต่งองค์ตรงเครื่องมารอได้เลยครับไอ้ยิงตรงนี้ครับผู้สาตูยังปัดไม่ได้ครับ
เว้นเว้นเปิดไปเลยเปิดโด่งๆอ่ะ
ยิงหน้าเลย
ไปแล้วไปซุ้มอ่ะ
ไอ้แม่งรู้เลย
ระวังลูกบอลนะครับ เรียบร้อยครับน้ำกระจาย
มันรู้สึกดีเฉยๆอะ นี่ไงเป็นไงล่ะตามคำสั่งเลยเป็นไงล่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ยกนิ้วดิ
ถึงเวลาการแข่งขัน1 นาทีครับ
โอ้เดิน
ว่ายาก
ไปผ่านน้องบอก
ยาก ตัดฉลาดเลย
เก็บเสื้อครับ
มันฉลาดด้วยมันตั้งใจ
วันนี้ก็อยู่ในช่วงของช่วงเวลาการแข่งขันเนี่ย1 นาทีครับ
เล่นไปเล่นไป
ไทเกอร์เอ็กซ์บ้านกลางเขาครับนำอยู่2-1ครับ
เล่นได้ก็เล่น
ครับทีมที่แพ้ในรอบ4 ทีมสุดท้ายครับช่างยอด บางหอยเอฟซี หนองลูกหวายเอฟซี วังน้ำเอฟซี มาตรงนี้เลยครับมาเลยมาเลย
กูจะเอาให้ได้นะ นางฟ้า
เชิญครับเชิญ
การเดินกัน
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ยิงสาตูควายได้ กองอยู่ที่2-1ครับ
โอ้เดิน
ครับทั้ง4ทีมที่ประกาศไปแล้วนะครับที่แพ้ในรอบ10 ทีมสุดท้ายมาเลยครับมาเลยมาเลย
เล่น
หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นไทเกอร์เอ็กซ์บันจางขาวผ่านเข้าสู่รอบ6 ทีมสุดท้ายครับไปรอพบกับทีมการ์ดนางฟ้า